อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ พ.ศ. 2564 ขณะนี้ก็เป็นเวลา 17:42 น.นะครับ อ่ะ วันนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับมา 12 ต้นพันไม้เหมา นะครับก็จัดส่งลูกค้าครบทุกเจ้าแล้วก็ยังมีเนี่ย ครับมีติดดอกด้วยนะ มีติดดอกด้วยแล้วก็มีส่วนใหญ่จะแทงตูมอะครับถ้าติดดอกเดี๋ยวดูว่าถ้ากิ่งมันโอเคเดี๋ยวผมจะต้องลงขายเป็น4ต้น500นะอันนี้เราคุยกันตรงไปตรงมาก่อนเลยแต่ถ้าหากไม่ติดดอกอย่างเงี้ยเนี่ยติดดอกแต่ยังไม่บานอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะถอนส่งให้ลูกค้าเลยถ้าใครจะเอาแต่ว่าถ้ามันติดดอกแล้วนี่มันยังกิ่งสั้นอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยครับก็จะเอาไปด้วยนะครับ นี่12ต้นพันเนี่ย ก็เนี่ยไปจะเป็นตุมๆอย่างนี้ไซส์ขนาดนี้เนี่ยนะ นี่ดู คุ้มขนาดไหนก็คือไอ้4ต้น500นะครับแต่ดอกยังไม่บานหรือกิ่งจะสั้นกว่าที่ลงขายหน่อยนึงเท่านั้นเองแต่โขดเท่ากันเนี่ยเห็นไหม นี่ดู นี่ครับอันนี้คือเห็นกันเลยนะไม่มีเมคว่าพอไปถึงลูกค้าแล้วกลายเป็นอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้เลยครับก็ลูกค้าหลายท่านเอาไปก็จะได้เห็นแล้วนะครับกิ่งมันแค่จะสั้นกว่าไม้ที่4ต้น500หน่อยนึงแล้วดอกก็ยังไม่บานก็จะแทงตูมอันนั้นก็ไปลูกค้าก็เห็นแล้วก็ท่านใดเอาไปแล้วก็รบกวน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฝากกด ถูกใจกด ไลค์กดแชร์ใน YouTube ให้ผมหน่อยนะครับอันดับที่ลูกค้าติดตามจะได้เพิ่มขึ้นมาหน่อยไม่งั้นมันก็ลูกค้าใหม่ๆมาหาไม่เจอทุกทีเลยนะครับจะเจอก็คือฟุกเจอก็เลยเข้ามาสั่งกันแล้วบอกว่าหายากมากเลยเพราะว่า ยอดดูมันน้อยยอดดูมันน้อยมีคนดู100กว่าคนเองของผมแล้วก็มีคนติดตามแค่1,000กว่าคนเองมันก็เลยยังสู้ยอดคนดู 2-3 พันคนไม่ได้คนติดตามเป็น 5-6 พันหมื่นคนไม่ได้ครับก็อยากจะฝากขอความอนุเคราะห์นะครับช่วยกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับก็กดไลค์กดแชร์พูดง่ายๆแชร์ใน YouTube ไม่ต้องแชร์ก็ได้มั้งก็คือกดไลค์กดแชร์อะไรให้ผมหน่อยแล้วกันในเฟซในอะไรก็แล้วแต่เพื่อว่า ช่วยทำให้ผมได้แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ได้ออกสู่โลกภายนอกได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็ขอความช่วยเหลือหน่อย นะครับเนี่ยครับ12ต้นพันมาแล้วนะครับนี่ก็คือประมาณนี้นี่ ไหนอ่ะนี่ครับนี่ ส่วนไอ้2-3เสียบอย่างนี้ก็จะเป็น7ต้นพันนะครับ3ต้น500นะครับเดี๋ยวพรุ่งวันนี้พูดถึง3ต้น500เดี๋ยว มันยังมี3ต้น500ที่ลูกค้ายังไม่ได้รับไปนะครับนี่ มีชุดเท่าไหร่มีชุด3ชุด5ชุด7ชุด9นะครับเดี๋ยวดูดินี่ชุด3ใหญ่ๆเลยใครที่จะไปดูก็ดูในคลิปเมื่อวานนะครับตอนกลางคืน ชุด 3ชุด5ชุด5นี่ที่มันมีแผลอยู่หน่อยนึงแต่ว่าต้นมันใหญ่มากชุด5นะครับ แล้วก็ชุด7ชุด7อยู่ไหนเอ่ยนี่ชุด7ชุด7ก็สวยแต่ทำไมลูกค้าไม่เอานี่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่ครับชุด7นะครับแล้วก็ชุด9ชุด9อยู่ไหนอ๋อชุด9นี่ก็ใหญ่ๆนี่ ใหญ่ๆนี่สวยๆเลยนะครับชุด3ชุด5ชุด7ชุด9นะครับเหลืออีก4ชุด เอาอย่างนี้เลยใครรับทั้ง4ชุดนี้แถมให้อีก2ต้นนะครับ ใครรับทั้ง4ชุดนี้ก็แถมให้อีก2ต้นนะครับท่านใดชอบก็ทักทายมาชุด3ชุด5ชุด7ชุด9นะครับแถมให้อีก2ต้นเลยใหญ่ๆอย่างนี้นะ แล้วก็ ขอค่าส่งแค่150พออ่ะ เอากันอย่างนี้เลยใครรับทั้ง4ชุดนี้นะครับ3 5 7 9แถมให้อีก2ต้นแล้วขอค่าส่งอีกขอค่าส่งแค่150นะครับลดไปอีก50บาทก็คือโปรโมชั่นกันไปเลยจะได้หมดรอบไปแล้วก็อ่ะกลับไปที่เดิมก่อน17ต้นพันมีลูกค้าวันนี้ก็มีมา3เจ้าวันนี้ก็ยังไม่รับว่าบอกว่าเดี๋ยวขอจัดไม้แบบเอาไปเรียงดูให้ลูกค้าว่ามันจะได้ครบไหม ก็เรียบร้อยแล้วครับก็มา17ต้นพันก็มีนี่ ไซส์6นิ้วนะดูไซส์6นิ้วผม ก็จะมีเล็กปนไปบ้างครับเนี่ยเล็กก็คือประมาณเนี้ยถ้าจะเอาแบบใหญ่แน่นเลยมันทั้งหมดก็ไม่ได้มัน ผมก็ไม่ไหวเพราะบางทีมันเป็นไม้เหมาไม้คะอันนั้นก็ต้องมีบ้างก็จะติดดอกไปอย่างนี้นะครับเนี่ยดอกก็ปิ่มๆอย่างนี้ ก็ยังจะมีแทงบ้างอะไรบ้างล่ะครับมีม่วงมีอะไรก็มีไปหมดแล้วครับตามที่เห็นนี่เลย ครับเนี่ยตามที่เห็นเนี่ย มีแดงอุดมทรัพย์แดงพญาเพิ่มทรัพย์แดงทรัพย์เศรษฐีเหลืองก็มีทุกเหลืองเลยครับเหลืองจะเอาอะไรชมพู แดงดำม่วงดำไม่มีมีแต่ม่วงธรรมดาม่วงดำไม่มีแล้วครับม่วงดำน่าจะหมดนะครับแล้วก็ชมพูโอ้หลายเฉดมากเลยครับก็จะ มีไซส์เล็กอย่างเงี้ยมีปนไปบ้างนะก็ลูกค้าอย่าว่าเลยครับเพราะมันเป็นไม้โอ้โหไม้เหมาอะแล้วได้อย่างนี้ก็แบบเล็กก็ไม่ใช่ว่าเล็กขี้กะโลเท่าไหร่นะครับเล็กก็ยังแบบยังมีความอ้วนความล่ำไม่ใช่เล็กว่าเลี้ยงไม่ได้คือเล็กคือไม้มันโตช้ากว่าเขา นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะโขดขนาดนี้แหละเนี่ย ขนาดนี้แหละเนี่ยไซส์กระถาง6นิ้วก็17ต้นพันนะครับ17ต้นพัน เดี๋ยวผมดูอะไรให้เรียบร้อยหน่อยเดี๋ยวผมก็พรุ่งนี้น่าจะคัดขาย7ต้น500เป็นแบบถ้าคัด7ต้น500ก็จะเป็นไม้แบบบานอย่างนี้ดอกบานอย่างนี้แล้วก็กิ่งก้านก็ประมาณนี้ยาวๆอย่างเงี้ย เนี่ยครับไซส์ประมาณอย่างนี้นะครับเนี่ยถ้าเป็น7ต้น500ก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็น17ต้นพันเนี่ยเป็นไม้เหมาก็จะกิ่งสั้นหน่อยดอกก็มาอย่างนี้นะครับเนี่ยหรือจะมีแบบแทงแล้วบ้างอุ้มอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยจะให้ดูเนี่ยอุ้มอย่างเงี้ย เนี่ย17ก็จะไป17ต้นพันนะครับเนี่ย ก็ขายเอาง่ายๆขายเอาเร็วๆขายเอาแบบท่านให้ท่านลูกค้าแบบได้คุ้มๆกันไปเลยนะครับครับอ่ะมา แล้วก็เนี่ยครับ นี่ชุดเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะลงเนี่ยครับ7ต้นพันก็จะไซส์นี้เลยนะนี่เต็มกระถางใหญ่ๆนี่กิ่งก้านยาวๆอย่างเงี้ยครับนี่ เนี่ยครับไซส์7ต้นพันนะนี่ เห็นเลยเนี่ยใหญ่มากอันนี้ในกระถาง8นิ้วนะโอ้มีหน้าทองด้วยต้นนี้ สวยนี่ใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดจะซื้อไปทำต่อซื้อไปขายซื้อไปเปลี่ยนกระถางซื้อไปอะไรนี่คุ้มแสนจะคุ้มนะครับถ้าคัดเรียบร้อยก็เป็นใช้3ต้น500อย่างที่ลูกค้าเห็นนะครับแต่ถ้าใครวันนี้ใครจะเหมา มีอีก4ชุดเนี่ย3579เนี่ยครับ ก็จะแถมให้อีก2ต้นเลยนะก็จะเนี้ยก็จะอ้วนๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยแถมให้อีก2ต้นแล้วก็ขอค่าส่งแค่150เท่านั้นนะครับ ครับ ก็ท่านใดพอจะแบบช่วยสนับสนุนกันได้ก็ รับไปเลยครับของดีๆแล้วก็ของแบบอ้วนใหญ่นี่ดูต้นนี้ อ๋ออันนี้อยู่ในกระถาง11นิ้ว <laughs> ผมก็ชี้ไปมั่วแต่มันเป็นเสียบเดียวไงแต่มันใหญ่มาก นะครับเนี่ย อ่ะแล้วก็วันนี้จะเอาไม้ไซส์กระถาง11นิ้วมันเป็นไม้แบบ เป็นไม้เพี้ยนเป็นไม้เพี้ยนที่มันมีต้นเดียวอย่างเงี้ยครับแต่มันเพี้ยนผมก็เลยแบบ ว่าจะตัดไปเสียบก็กิ่งต้นใหญ่มันก็มีเนาะก็เลยแบบจะลองมานำเสนอแล้วก็มีต้นนี้เป็นดอกตัวใหม่นี่ที่ดอกใหญ่ๆครับสีชมพูนี่ คล้ายๆ triple แต่ดอกใหญ่มากนะดอกใหญ่เลยใหญ่แบบใหญ่บลึบบลับเลยใหญ่ฝ่ามือครับนี่ นะครับเสียบ3โอ้โหกิ่งก้านนี่ดู ผมจะเทียบกับอะไรดีผมเทียบกับมือผมไหมนี่ ดูความใหญ่ของดอกนะครับนี่เทียบกับมือผมนะ นี่เห็นกันเลยนี่ดู เนี่ยครับเนี่ยเทียบกับมือผมเลยนะใหญ่มากอ่ะใหญ่มากแล้ว3ชั้นด้วยนะแล้วก็เนี่ยบานแล้วแต่บานแล้วพอมันต้องมันดอกมันจะตกหน่อยแล้วมันจะให้ดอกอย่างนี้เลยนะเนี่ยถ้าไปถึงลูกค้าแล้วลูกค้ากลัวว่ามันบานแล้วมันจะตกเนี่ยเด็ดมันออกเลยครับให้เหลือแค่ 2-3 ดอกพอแล้วดอกมันจะใหญ่แบบนี้เนี่ยอย่างช่อเนี่ยเหลือ3ดอกเห็นไหมดอกมันจะใหญ่แต่ถ้าหากมันมีเยอะอย่างเงี้ยมันจะน้อยดอกมันจะไม่ค่อยใหญ่ นะครับนี่ไซส์12นิ้วไอ้ไซส์กระถาง11นิ้วนะโขดใหญ่ๆเสียบ3กิ่งยาวๆเนี่ยใครอยากเอาไปทำต่อเนี่ย ผมก็พูดตรงๆอ่ะ เพราะผมก็ทำแบบนี้มาก็คือว่าซื้อไม้แล้วก็มาเสียบต่ออย่างเงี้ยจนได้ของตัวเองอะไรขึ้นมามีดอกมีอะไรก็มีผลผลิต นะครับมันไม่ได้เป็นการว่าเอ้ยลิขสิทธิ์นะห้ามนะไม่ก็คือ ต้นชวนชมมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือใครอยากทำก็ทำอ่ะเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ไม่มีแบบ ไม่มีมานั่งหวงกันอ่ะก็คือใครทำได้ก็ทำเนี่ยดูดิกิ่งยาวอย่างเงี้ย2 คืบได้มั้งเนี่ย ใครจะเอาไปก็เอาไปเลยนะครับเป็นดอกตัวใหม่ด้วยนะไม่ใช่ไม้เก่านะเนี่ยครับใส่ใหญ่ๆอย่างนี้ด้วยอยู่ในกระถาง11 นิ้วนะก็ขอขาย400ขอค่าส่ง60 บาทเนี่ย ครับต้นนี้สวยๆเลยใหญ่ๆมีต้นเดียวด้วยที่ทรงขนาดนี้นอกนั้นก็จะกิ่งเพิ่งมาโขดเท่านี้กับกิ่งเพิ่งมา กิ่งยังไม่ยาวอย่างเงี้ยครับก็จะมีอยู่เนี่ยอ่ะแล้วก็ก่อนอื่นก็น้ำมันนำเสนอน้ำมันเหลืองแม่อ้อยครับสรรพคุณดีๆราคาโดนๆครับไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายใดๆทั้งสิ้นนะครับของดีมีประโยชน์บรรเทาอาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกน้ำมันเนี่ยก็จะแบบไม่มีสเตียรอยด์นะไม่มีสารเคมีกินได้ด้วยแล้วก็ทาในเหงือกทาในได้ด้วยนะครับปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกทาได้ดีเลยนะครับก็ซื้อ5ขวดแถม1ซื้อ10แถม2นะครับท่านใดชอบหรือท่านใดใช้แล้วดีก็บอกต่อด้วยแล้วก็ท่านใดยังไม่เคยใช้ก็เอาไปลองใช้ดูครับซื้อขวด2ขวดก็ได้ครับส่งไปกับต้นชวนชมเนี่ย แล้วก็ไอ้ต้นนี้เนี่ยใช้ก็อยู่ในกระถาง50ขวดสวยๆนี่เป็นเหลืองกาญจนาเนี่ย เนี่ย ต้นเนี้ยใครจะเอาเนี่ยใหญ่มากแต่กิ่งยังสั้นอยู่ผมเพิ่งเสียบติดเนี่ยใครจะเอาเนี่ยแต่ใหญ่โขดใหญ่เนี่ยผมขาย 2,000 เนี่ย ขอค่าส่ง300เนี่ยท่านใดชอบก็ทักทายมาอันนี้ยังไม่ได้ยกโชว์นะคือรอแค่กิ่งมันยาวแค่นั้นเองครับขาย 2,000 เองครับก็ขายไม่แพงครับแค่โขดก็คุ้มแล้ว นะครับอ่ะมาต่อนี่แล้วก็มีไม้ต้นนี้เสียบสีด้วยนี่โขดใหญ่ๆอยู่ในกระถาง11 นิ้วกิ่งยาวๆอันนี้บอกก่อนเลยเป็นไม้เพี้ยน เป็นบัวชมพูแต่เพี้ยนนี่ แต่เพี้ยนแล้วสวยอ่ะมันจะเป็นชมพูมันไม่เป็นแล้วมันเป็นขาวตรงนี้มันจะออกขาวนะและนี่จะเป็นชมพูเข้มจะออกแดงแล้ว2ชั้นนี่ แล้วดอกเป็นกระจับอย่างนี้ด้วยนะนี่ นี่เป็นดอกเพี้ยนนะเป็นดอกเพี้ยนของบัวชมพูนี่ก็มีต้นนี้แหละตอนแรกผมก็ปล่อยกะว่าจะไปตัดเสียบก็ อุ้ยไม้ตอนนี้ไม้มันเยอะผมก็ไม่มีเวลาไม่มีปัญญาจะเสียบเนี่ยผมก็เลยขายเลย ลูกค้าท่านใดที่แบบชอบไม้ที่แบบไม่เหมือนใครอย่างเงี้ยมีต้นเดียวอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นบัวชมพูแต่มันเพี้ยนแบบนี้เนี่ย ถ้าบัวชมพูจริงๆดอกมันจะเป็นไงอ่ะเดี๋ยว ไหนว่าบัวชมพูก็ไม่ค่อยมีแล้วด้วยเดี๋ยวนะผมหาไม่เจอ หาบัวชมพูไม่เจอ บัวชมพูเนี่ยพอตอนมีก็เต็มเลยพอตอนไม่มีก็ไม่มีเลย บัวชมพูผมหาบัวชมพูไม่มีช่างมันเถอะเนาะลูกค้าก็ไปหาดูเนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ยเนี่ย คล้ายๆบัวชมพูมันจะคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มี วันนี้ไม่มี นะครับ เนี่ยก็ใครที่ชอบต้นเนี้ยเนี่ยเป็นไม้แปลกนะเป็นไม้แปลก ไม่ใช่ไม้เพี้ยนอ่ะไม้เพี้ยนแต่สวยแล้วกิ่งก้านยาวๆนี่ไม่เคยตัดทดไม่เคยเลยนะไม่เคยตัดเสียบต้นไหนเลยมีต้นเดียวด้วยเนี่ย สีเพี้ยนอย่างเงี้ยแล้วเพี้ยนนิ่งด้วยนะเนี่ย เหมือนกันหมดเลยทั้ง3กิ่งนี่ถ้าหากบานเต็มที่จะริ้วๆด้วยเนี่ยใครชอบก็เอาไปขอ400ขอค่าส่ง60นะครับท่านใดชอบก็เอาไปเพี้ยนๆหน่อยแล้วก็ไอ้นี่พลอยประกายอันนี้เพี้ยนอีก ถามว่านี่เพี้ยนยังไงดูสีเส้น พลอยประกายเส้นตรงนี้มันจะแตกใช่ไหม แต่ต้นเนี้ยไม่แตกต้นนี้เป็นเส้นชัดเลยเห็นไหม แล้วก็สีจะอ่อนจะเป็นบัวชมพูแล้วไม่เป็นแบบชมพูเข้มแล้วจะเป็นชมพูอ่อนอันนี้เพิ่งบานนะ แต่ชั้นเหมือนเดิมนี่คือไม้เพี้ยนแต่เพี้ยนสวยมันก็มีเพี้ยนไม่สวยก็มีเพี้ยนเป็นชั้นเดียวก็มีนี่ อันนี้เป็นตัว เขาเรียกอะไรนะพลอยชมพูแต่เพี้ยนในที่นี้ก็คือเพี้ยนเส้นเส้นเป็นเส้นคม ถ้าพลอยชมพูที่ปกติจะเป็นเส้นป้านนี่พลอยชมพูที่เป็นปกติจะเป็นเส้นแบบนี้นี่เห็นไหมจะป้าน นี่นะเนี่ยจะป้านอย่างนี้แต่ดูเส้นนี้เห็นไหมจะคมเป็นเส้นเนี่ยครับนี่ก็มีต้นเดียวเสียบ1 2 3 4ไม่ติด1นะครับนี่ก็มีต้นเดียวเนี่ย ก็เป็นพลอยชมพูเอ้ยบัวพลอยชมพูตัวเพี้ยนนะครับนี่ <laughs> เราขายของเพี้ยนแล้วคิดดูเหอะ มาอีกต้นหนึ่งนี่ก็400ขอค่าส่ง60นะนี่มาอีกต้นหนึ่งนี่ ทรัพย์เศรษฐีแต่ดู แหมรอกล้องโฟกัสหน่อย เห็นยัง เข้มมากเลยแล้วข้างในเป็นขอบสีเหลืองอมขาวนะแล้วก็ดอกจะจัดอันนี้ก็เพี้ยน ทรัพย์เศรษฐีจะเป็นยังไงเป็นแดงริ้ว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 อมใช่ไหมแต่นี้เป็นแดงแต่แดงอ่อนแดงเข้มแล้วก็มีสีขาวครับนี่ทรัพย์เศรษฐีเพี้ยนนี่ เห็นไหมนี่ขอบนี่อมด้วยเนี่ยเป็นไง นี่ก็เพี้ยนนะแต่เพี้ยนสวยโอ้โหแต่ทรัพย์เศรษฐีมี2ชั้นใช่ไหมแต่ต้นนี้มี อ๋ออันนี้มี2ชั้นบ้าง3ชั้นบ้างอันนี้เป็น3ชั้นอันนี้เป็น2ชั้นนี่ช่อเดียวกันนะเนี่ย อันนี้เป็น2ชั้นอันนี้เป็น3ชั้นนี่ดู อันนี้คือไม้เพี้ยนไม้เพี้ยนมันคือต้นไหนเพี้ยนอ่ะมันก็จะเป็นแบบเพี้ยนอย่างนี้เลยมันจะแตะแบบนี้เลยไหมแล้วก็มีหน้าทองด้วยนี่ เห็นไหมนี่ เสียบ3นะครับโขดในกระถาง11นิ้วนะโขดก็อ้วนสวยเรื่องโขดผมว่าเฉยๆอ่ะเพราะโขดใหญ่ไม่ใหญ่มันก็ไม่เป็นไรแล้วตอนนี้คือเอาโฟกัสเรื่องความเพี้ยนสวยของมันนี่ทรัพย์เศรษฐีเพี้ยนสวย เป็นไงนี่ถ้าใครเห็นเนี่ยนี่มีแดงมีแดงมีแดงตรงนี้ด้วยมีแดงจัดแดงอ่อนแดงเข้มแล้วมีขาวอันนี้3ชั้นด้วยนี่อันนี้ก็2ชั้นนี่ในช่อเดียวกันนั้นนี่3ชั้นนี่2ชั้นคิดดูเนี่ยครับนี่ตัวเดิมๆเนี่ย แต่นี่ก็เพี้ยนนี่เพี้ยนขอบเห็นป่ะจะมีจุดแดงเห็นไหม นี่ ทรัพย์เศรษฐีตัวจริงมันจะไม่มีจุดแดงนะครับอ่ะ อันนี้ต้นหนึ่งนี่ก็ทรัพย์เศรษฐีเพี้ยนนี่คือกิ่งเดียวนะกิ่งแม่มันอยู่ข้างบนนี่แหละ นี่ อันนี้คือเพี้ยนยังไง เพี้ยนเป็น3ชั้นนะครับอันนี้ก็เป็นทรัพย์เศรษฐีเพี้ยนนี่ใบนี่เหมือนกันเลยเห็นไหม ใบเหมือนเดะ นี่อันนี้เป็น3ชั้นนะครับ เนี่ยก็เป็นแดงอมเหมือนกันแต่ว่าเพี้ยนเป็น3ชั้น เป็นไงนี่ข้างในเป็นขาวด้วยนี่ กลีบดอกก็ เหมือนกันทุกอย่างเลยครับอันนี้ก็เป็นไม้เพี้ยน อยู่ในโขดใหญ่อันนี้จะใหญ่กว่าเขาเพื่อนนี่ โขดจะใหญ่กว่าเพื่อนกิ่งก้านยาวไม่เคยตัดทดนะ เพราะว่ายังไม่เคยตัดเสียบต้นไหนเลยไม้เพี้ยนก็คือจะเลี้ยงดูสวยๆเลยอ่ะแต่วันนี้ก็ปล่อยขายก็อยากลูกค้าท่านใดชอบก็รับไปแล้วกันนี่ ปล่อยขายเลยนี่เป็นทรัพย์เศรษฐีเป็นเพี้ยนทรัพย์เศรษฐีมี2ตัวนะครับเพี้ยนอมขาวอมดำกับเพี้ยนใหญ่ เพี้ยนใหญ่คือเนี่ยเป็น3ชั้นเลย เพี้ยนใหญ่นะครับ ก็ตัวนี้ต้นนี้กิ่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ เนี่ยดูสองข้างด้วยเนี่ย ไม่รู้ว่าอันนี้จะเหมือนกันเปล่าแต่ผมว่าเหมือนกันผมเคยเห็นแล้วเนี่ยเหมือนกันคืออันนี้จะเหมือนกันเลยเพี้ยนแบบนี้เลยเพี้ยนดอกใหญ่มี3ชั้นแล้วก็อันนี้ก็มี2ชั้นมี3บ้างชั้นบ้างแต่ว่าจะเข้มอมขาวแล้วมีขาวนี้ด้วยนี่ อันนี้ก็ต้นละ400ขอค่าส่ง60 บาทนะครับ ท่านใดชอบก็ทักทายมาครับมีไม้เพี้ยนไม้แปลกอยู่5ต้น แล้วก็นี่ ตอลีลานะครับต้นที่10ที่ลงวันนั้นยังเหลือนี่ มีอยู่ก็เป็น เรียกอะไรนะขาวเนื้อนวลนะครับนี่ ตอลีลาทรงสวยๆเนี่ยครับ ทรงนอนอะไรก็ต้นละ300ขอค่าส่งทั้งกระถางเอ้ยส่งแต่ต้นก็50 บาท ส่งทั้งกระถางแบบนี้ไปทั้งกระถางแบบนี้เลยพร้อมดินพร้อมอะไรเลยรัดดูแลไปอย่างดีเลยก็100 120ก็ไม่ต้อง100เดียวพอครับนี่เนี่ยครับต้นนี้นะครับ ก็มี number 10นะครับ number 10ยังอยู่ ต้นนี้มี number 7ครับต้นนี้ number 7ที่ยังไม่มีลูกค้ารับนะครับ number 7นี่ ก็เป็นตัวเหลืองตัวนี้โอ้อันนี้สวย เอ๊ะทำไมอันนี้ไม่มีใครรับต้นที่7นะครับนี่สวยมากแต่เป็นมาตรฐานไงมันเป็นมาตรฐานดูแต่เลี้ยวเยอะเลี้ยว60เลยเห็นไหม เป็นมาตรฐานนี่ number 7ก็ใครจะนี่อันนี้ number อะไรนั่นจะเป็น number 3นี่ number 3นี่เป็นม่วงดำนะครับนี่ ก็อันนี้ก็เลื้อยเยอะหน่อยเลื้อยบิดไปบิดมาขึ้น อันนี้ยังไม่เคยลงเนาะก็เป็นตัวนี้ เหลืองอมชมพูริ้วๆตัวนี้นะครับก็มีชื่อแต่ผมไม่รู้ชื่ออะไรผมจำไม่ได้เนี่ยมีก็เสียบไม่มีก็ไม่เสียบนี่ เป็นทรงสูงๆขึ้นมาอย่างนี้ทรงสูงๆทะยานฟ้าขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย ก็อยู่ในกระถางจีบ ก็ลึกนะครับ ก็ต้นละ300ขอค่าส่งต้นละ50 บาทถอนส่งถ้าไปทั้งกระถางอย่างนี้เลยก็100นะครับค่าส่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เอ้าดอกโดนน้ำค้างเนี่ยบางทีดอกโดนน้ำค้างน่าจะเป็นสีขาวนะต้นนี้ นี่ก็เป็นเลื้อยนี่ผมชอบทำทรงเลื้อยๆอย่างนี้เนี่ยบิดบิดนี่มีหน้าทองด้วยนี่บิดผิวไหวนี่ชดช้อยมีสะโพกมีเอวเห็นปะเนี่ย นี่เป็นไงสวยไหมนี่ครับนี่ดู นี่มีเอวมีสะโพกมีอะไรมีหน้าทองมีสวยๆอย่างเงี้ยเนี่ย ก็300ขอค่าส่ง50นะครับถ้าใครจะเอากระถางไปด้วยก็100ไปทั้งกระถางไปทั้งดิน แล้วก็อันนี้ต้นไหน number 6นะครับ number 6ก็เป็น ขาวเนื้อนวลนี่ก็เป็นผิวๆบิดๆอย่างนี้นี่ แหม ตัวทรงองค์เอวเป็นไง นี่บิดๆอย่างนี้นี่ก็ขอ300นะครับขอค่าส่ง50 number 6แล้วใครจะไปทั้งกระถางก็100อันนี้เป็นลูกไม้นี่เป็นลูกไม้ ตอนนั้นใครจะขอดูไว้นะให้ผมถ่ายรูปผมก็ไม่ได้ถ่ายนี่ ดูโขดเป็นตอลีลาด้วยนี่เป็นลูกไม้อย่างนี้นะ เป็นคล้ายๆตัวม่วงชั้นเดียวครับแต่อันนี้เป็น2ชั้นเป็นลูกไม้นี่ใครจะไปตัดกิ่งเสียบก็ไปนะมันเป็นตัวนู้นแหละแต่มันเพี้ยนขึ้นมาเป็น2ชั้นนี่ ก็ขดอย่างนี้อันนี้ก็ขอขาย300เหมือนกันครับขอค่าส่ง50นะครับใครไปทั้งกระถางอย่างนี้ก็ขอ100แล้วก็อันไหนอันนี้ อันนี้ก็เป็นด่างหินอ่อนมีราก อากาศ <laughs> เฮ้ยผมก็ชอบจริงๆรากอากาศ ตอนนี้ขอ500ขอค่าส่ง50ไปทั้งกระถางก็600ขอค่าส่ง500ขอค่าส่ง100นี่ก็นอนอย่างนี้เลยนอนอย่างนี้เลยนะครับนอนยาวไปเลยแล้วก็บิดขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็ นี่ อันนี้ก็นอนยาวๆนี่ถักอย่างนี้นี่ดอกมาแล้ว เนี่ยน้ำค้างลงตอนเช้าเยอะๆเนี่ยผมไม่ได้สเปรย์น้ำ2 วันนี่ใบร่วงก็คือไม้ที่ไปถึงลูกค้ามีวันนี้ก็มีคุณอะไรอ่ะชื่ออะไรนามสกุลธรรมนิยมเนี่ย ก็คือคอมเมนต์มาว่าโอ้ต้นไม้ก็สวยทุกอย่างทำไมดอกมันดำหมดเลยใช่ไหมนี่ไงครับนี่ คือน้ำค้างมันลงอ่ะน้ำค้างมันลงเนี่ยเห็นไหม มันจะมีดำมีไม่ดำอย่างเงี้ยเนี่ยผมก็ไม่ได้เด็ดออกนะผมก็จะไปอย่างนั้นเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่คือเรื่องจริงนะครับเนี่ย มันก็เนี่ยครับน้ำค้างมันโดนน้ำค้างครับจริงๆมันต้องเด็ดทิ้งแต่เมื่อคืนผมอาจจะรีบอาจจะอะไรครับเนี่ยครับเนี่ย มันจะดำอย่างนี้อันไหนบานได้ก็บานเนี่ยอันไหนบานไม่ได้ก็เนี่ยครับน้ำค้างมันลงจัดตอนเช้าเหมือนฝนตกเลยครับเนี่ยจริงๆพอตอนเช้าเนี่ยตอนเช้านี่ ตอนเช้าต้องให้สเปรย์น้ำประปาเนี่ยมันถึงจะแก้ได้พอสมควรนะก็คือมันจะพอมันโดนแดดแล้วมันจะเหมือนมันมียางมันมีเมือกอ่ะมันเป็นเชื้อราเนี่ยมันก็จะดำอย่างนี้เลยเนี่ยครับมันไม่ได้เป็นอะไรครับมันโดนน้ำค้างแล้วมันก็ เขาเรียกอะไรมันทำให้ดอกเน่าคือมันไปคาอยู่ในดอกนะตัวเชื้อราตัวเนี้ยมันก็จะทำให้ดอกเน่า นะครับก็ ลูกค้าก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงก็คือเด็ดทิ้งไปแล้วก็เดี๋ยวมันก็แทงมาใหม่มันก็แทงเนี่ยเต็มเลยของผมก็เป็นคือน้ำค้างมันเยอะผมแก้ไม่ถูกอันไหนบานก็บานไปอันไหนไม่บานเนี่ยครับขนาดเนี้ยมีม่วงเห็นไหม เนี่ยอันนี้ก็เป็นเห็นไหมอันไหนบานได้ก็บานเนี่ยอันไหนมันบานไม่ได้เนี่ยน้ำค้างมันไปขังนี่ก็ เด็ดทิ้งไปเนี่ย นี่คือเรื่องจริงนี่เห็นไหมเนี่ย ครับต้นม่วงต้นม่วง สวยไหม นี่ครับอันนี้ดอกรอบที่4แล้วนะ นี่ แล้วก็ยัง ลูกค้าท่านไหนชอบก็รับไปแล้วกันผมไม่ซีเรียสอะไรก็ดูไว้สวยๆครับก็เนี่ย ขาย 7,000 ต้นนี้มีหน้าทองมีทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ครับตามอัตลักษณ์ตามความสวยงามตามความเป็นมงคล สวดทรงองค์เอวตามลักษณะเลย นะครับอันนี้ก็เป็น หน้าวังนะครับตัวนี้ ครับก็ขาย 2,500 นะครับ 2,500 เป็นไม้ตัดแต่งรากทำรากทำอะไรเรียบร้อยไปถึงก็ลงกระถางต่อเลยขาย 2,500 ขอค่าส่ง300ส่วนหน้าวังตัวนี้ก็ ตัวนี้สวยกิ่งก้านดีนี่ทรงใหญ่โตอย่างนี้ก็ 3,000 ครับ ขอค่าส่งก็300เหมือนกันครับท่านใดชอบก็ทักทายมานี่ ตัวดอกหอมเนี่ยผมกะว่าจะชื่นชมดอกซะหน่อยเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือเรื่องจริงนะครับไม่ต้องมีการเมคไม่ต้องอะไรเนี่ยเห็นว่ามันโดนน้ำค้างเนี่ยเสียหมดเลย น้ำค้างที่บ้านผมตอนเช้าแรงมากครับเปียกหมดเลยครับรถเปียกหมดทุกอย่างเปียกหมดแล้วพอเราไม่ได้สเปรย์น้ำนะพอตอนสายมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆยางเมือกๆนะครับ พอตอนบ่ายก็จะดอกก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเป็นยางเป็นเมือกๆเพราะว่าในน้ำค้างมันมีอะไรนะ มันมี ไนโตรเจนสูงหรืออะไรสูงสักอย่างพอมันโดนแดดกระแสงแดดแล้วมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆเชื้อราทำให้ดอกมันเน่าได้นะครับทำให้ดอกเสียเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แก้ไม่ได้ครับแก้ไม่ได้วิธีแก้ก็คือพ่นน้ำตอนเช้าสเปรย์น้ำตอนเช้าเนี่ยเห็นป่ะดอกกำลังจะบานเนี่ยเห็นไหม เสียหมดอ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวก็ให้มันบานใหม่ครับไม่มีปัญหาก็แค่ว่าตามเด็ดทิ้ง แค่นั้นเองเพราะว่ามันอยู่ มันก็เนาะเกะกะคือเหมือนกับว่าแบบ เซ็งลูกตาคือเราเห็นแล้วเราก็แบบเซ็งอ่ะเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย คือไปถึงลูกค้าผมบางทีผมถอนผมรีบอ่ะผมก็ไม่ได้เด็ดทิ้งให้อ่ะ ก็คือไปเลยก็พอไปถึงลูกค้าลูกค้าก็บ่นอ้าวทำไมมันดำอ่ะเนี่ยครับมันโดนน้ำค้างจากที่ผมแหละผมผิดเองอ่ะเพราะผมแบบไม่ค่อยได้ดูอะไรเท่าไหร่เนี่ยเลี้ยงให้ไม้มันอึดๆทรหดแล้วมันจะไม่เปราะไม่บอบบางแบบอะไรหน่อยก็จะเป็นโรคเป็นอะไรก็ไม่เอา นะครับ อ่ะมา ครับก็เป็นอันว่า12ต้นพันมีนะครับมีหลายชุดมีหลายชุดใครจะสั่งก็สั่งครับใหญ่ๆเนี่ยครับจะไปประมาณนี้นี่ดอกอุ้มๆไปอย่างนี้นี่ตุมๆอุ้มๆเนี่ย โขดใหญ่ๆนี่ใครจะเอาใบด่างก็บอกนะครับบอกมาด้วยถ้าหากไม่บอกก็จะแล้วแต่อารมณ์ครับหยิบได้ก็ใส่ถ้าหยิบไม่เจอก็ไม่ใส่ นะครับเนี่ยดูดิดอกกำลังแทงๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยโดนน้ำค้างเนี่ยเสียหมดอ่ะเนี่ยต้องเด็ดทิ้งครับก็ไม่ต้องคิดมากนะครับท่านลูกค้าท่านใดเป็นแบบนี้อย่าซีเรียสครับเด็ดทิ้ง เดี๋ยวมันก็แทงใหม่มันเป็นแบบมันเป็นหน้าของมันเป็นฤดูของมันที่น้ำค้างมันลงเยอะๆแล้วดอกมันจะเสีย นะครับนี่12ต้นพันเพียบๆครับ12ต้นพันค่าส่ง100นะครับคุ้มๆใครที่ต้องการก็ทักทายมาครับไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับสั่งได้เลย แล้วก็นี่ครับ17ต้นพันก็ เนี่ยครับใหญ่ๆไซส์6นิ้วอย่างเงี้ย ใครจะเอาไปก็คุ้มๆครับ ไม่ต้องคิดมากเลยครับคุ้มแสนจะคุ้ม นะครับโขดอ้วนๆกิ่งก้านเนี่ยดอกมาอุ้มๆอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ เนี่ยไม้มันพร้อมแล้วแต่ว่าดอกยังไม่บานผมขายปล่อยเลยนะครับ17ต้นพันขอค่าส่ง100นะครับ60ต้น 3,000 ผมให้อย่างนี้เลย60ต้น 3,000 ขอค่าส่ง300ทำเป็น2กล่อง12ต้นพันก็เหมือนกันครับ12ต้นพันนี่เท่าไหร่ ให้40ต้นเลยนะให้40ต้น 3,000 ขอค่าส่ง300แยกกล่องนะครับกล่องใครกล่องมันกล่องละ แยกเป็น2กล่องนะครับขอค่าส่ง300นะครับ ให้40ต้นเลย นะครับในไซส์12ต้นพันใครสั่ง 3,000 ผมให้40ต้นในไซส์17ต้นพันเนี่ยใครสั่ง 3,000 ผมให้60ต้นเลยนะครับ แล้วก็ในไซส์3ต้น500เนี่ย7ต้นพันใครสั่ง 3,000 ผมให้25ต้นเลยครับทั้งหมดทั้งมวลก็ขอค่าส่ง300นะครับทำเป็น2กล่องทั้งหมดเลยแล้วก็มีไม้สวยไม้ใหม่ไม้เพี้ยนสวยอ่ะไม่ใช่เพี้ยนไม่สวยนี่อีกก็นำเสนอมาแล้วก็มี3ต้น500 3ต้น500นะครับ3 5 79นะครับใครรับทั้ง4ชุดนี้ก็แถมให้อีก2ต้น ขอค่าส่งแค่150ครับท่านใดชอบก็ทักทายมาครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนชวนชมบังโตนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนน้ำมันเหลืองแม่อ้อยสรรพคุณดีๆราคาโดนๆนะครับครับก็รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับแล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับมีอะไรพึ่งพาอาศัยกันพูดคุยกัน แล้วก็ไม่หมางเมินกันนะครับครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ